อ่าสวัสดีกันอีกครั้งนะคะนักเรียนวันนี้กับภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเล่มสีฟ้านะคะภาษาไทยเล่มสีฟ้ามาสั่งงานกันหนึ่งหน้าเองนักเรียนนะหน้าเดียวนะคะก่อนอื่นก่อนที่จะไปเรียนรู้ของงานวันนี้นะมาทบทวนงานอันเก่าก่อนนะคะงานอันเก่าคือหน้านี้นะคะให้นักเรียนนะใครที่ส่งครูจะทำตัวอย่างไว้ให้แล้วนะ ครูจะวงกลมไว้ให้หนึ่งคำก็คือคำว่าคูนาเหมือนเล่นเกมเลยนักเรียนมาแล้วมาอ่านคำศัพท์กันก่อนคำศัพท์มีทั้งหมดสิบคำขออนุญาตเขียนหมายเลขกำกับไว้ก่อนนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคนักเรียนวงเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องได้คำศัพท์ทั้งหมดสิบคำด้วยกันอ่ะมาคำที่หนึ่งครูให้แล้วนะคะคออูคูนออานาคูนาต่อไปไปหาคำที่สองนะคะอยู่ตรงนี้รออูรูปออูปูรูปู รูปูคำที่สามชูมือชออูชูมออือมือชูมือ ชูมือคำที่สี่ถูขา ทออูถูขออาขาถูขา ถูขา คำที่ห้า สออาสะดออือดือสะดือ สะดือ คำที่หก กรออักระสออือสือกระสือ กระสือ คำที่เจ็ดฮออือฮือฮออาฮาฮือฮา ฮือฮา ออกเสียงฮอนะลูกฮอ ไม่หอนะฮอต่อไป คำที่แปดดออูดูงออูงูดูงู คำที่เก้า กรออักระบออือบือกระบือ กระบือนะกระบือเป็นคำสุภาพลูกเป็นคำสุภาพของอ่าที่ครูสอนในห้องเนาะเป็นคำสุภาพของคำว่าควายนะคะ เราจะใช้เรียกคำสุภาพนะอย่างเช่นโคก็คือวัวนะคะที่ครูสอนไว้นะต่อไปคำว่าคำสุดท้ายคำที่สิบคือคำว่าถือมา ทออือถือ มออามาถือมา จากนั้นนักเรียนก็ไปคัดข้างล่างตัวบรรจงหน่อยนะลูกนะ สวยๆนะคะให้เต็มบรรทัดเนาะตัวบรรจงเต็มบรรทัด บรรทัดที่เขาให้มานะคะ ถ้าจุดๆนี้เราจะเรียกว่าครึ่งบรรทัดไม่เอานะปหนึ่งเขียน เต็มบรรทัด ต่อไปมาเรื่องของวันนี้ที่ครูจะสั่งงานก็คือเรื่องของภูผานะคะภูผา เนื้อเรื่องของภูผามีกี่บรรทัดเหมือนเดิมนักเรียนให้นักเรียนเขียนหมายเลขกำกับไว้เลยนะคะ พอมาโรงเรียนแล้วจะต้องไม่ต้องมาเขียนกันอีกเนาะเขียนเลยนะคะ ทั้งหมดเรื่องของภูผามีทั้งหมดหกบรรทัดด้วยกัน เด็กคนนี้คือภูผานะ มาเริ่มต้นบรรทัดที่หนึ่ง มออีมี อันนี้เป็นอยู่แล้วเนาะสะกดได้นะคะ ภูผามีตาสองตา ภูผามีตาสองตา นะคะ บรรทัดที่สองภูผามีหูสองหู ภูผามีหูสองหู ต่อไปบรรทัดที่สามภูผามีมือสองมือ บรรทัดที่สี่ภูผามีขาสองขา แล้วบรรทัดที่ห้า ปูนา มีแปดขา บรรทัดที่หกงูไม่มีขานะคะ งูนี้ไม่มีขา ทีนี้พอเราอ่านจบแล้วนะคะ เราอ่านจบแล้วอ่านหลายๆรอบนะนักเรียน ก็มาตอบคำถามข้างล่าง วิธีการตอบคำถามก็คือให้นักเรียนข้างล่างเนี่ยแต่ละอันจะมีนะ แต่แต่ละอันจะมีอ่าให้นักเรียนเลือก นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกแบบนี้ ใส่ลงไปในช่องที่นักเรียนเลือกนะคะ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง ภูผา ปูนา และงูลอยและงู มีสิ่งใดเหมือนกัน ภูผา ปูนา และงู มีสิ่งใดเหมือนกัน นักเรียนก็ดูว่าสิ่งใดที่ภูผากับปูนามีเหมือนกัน ต่อไปข้อที่สอง ข้อนี้ง่ายเลยนักเรียนนะ ใคร ใคร คอรอไอ ใคร ใครมีขามากที่สุด มออากอมาก มากที่สุด นะ และข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ข้อที่สาม ภูผา หยิบ หอยออีบอ หยิบ จออะบอจับ ภูผาหยิบจับสิ่งของด้วยอวัยวะใด ภูผาหยิบจับสิ่งของด้วยอวัยวะใด นักเรียนก็เลือกเลยนะคะ อ่า เป็นงานของวันที่หกนะ วันที่หกกรกฎาคม สวัสดีค่ะ